ลำโพงสอง ยี่ห้อนี้นะครับที่จะเอามาเปรียบเทียบรีวิวกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังเป็นแนวทางกันนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะเป็น ยี่ห้อ Klipsch นะครับ Heritage Groove นะครับ ซึ่งมีกำลังขับที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ โครงสร้าง body ก็จะเป็นลักษณะของ ไม้นะครับ ก็ ด้านล่างก็จะมีปุ่มยางนะครับสำหรับวางรอง กันสะเทือนนะครับ ตัวนี้ก็จะบุด้วยผ้านะครับ ดูมีความคลาสสิกนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็น แนวช่องเสียบไฟนะครับ เป็นพอร์ต แล้วก็มี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ power นะครับ แล้วก็ ปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็มีบลูทูธนะครับ แล้วก็มีตัวเชื่อมต่อเลือกนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ หรือบลูทูธนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรับ สายได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มบวกลบเพิ่มเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนเรื่องของ เอ่อ สเปคนะครับ ก็เป็น ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธมีแบตในตัวนะครับ ซึ่งการเปิดเสียงนะครับ ให้ระดับประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ประมาณสักไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็เป็นยี่ห้อ Marshall นะครับ เป็นรุ่น Stockwell ทู นะครับ ตัวนี้ ตัวพื้นฐานมันนะครับ ก็ จะไม่ได้เป็นไม้เหมือนตัว Klipsch นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนออกเหมือนอ่าประมาณว่าลูกยาง ผสมเนื้อ พี วี ซี นะครับ จะมีความหนืดหนืด หนึบๆในตัวนะครับ ซึ่งตัวฐานก็จะ เวลาวางกับพื้นก็จะมีการยึดเกาะได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ช่วยลด แรงสะเทือนนะครับ ตัวด้านหน้าเป็นตะแกรงนะครับ มีความเป็นสไตล์นะครับ มีหูหิ้วนะครับ ส่วนตัว Klipsch รุ่นนี้ Groove นะครับ จะไม่มีหูหิ้วนะครับ จะโล้นๆเวลาจับก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะของเสียงที่ออกได้นะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ชัดเท่าด้านหน้านะครับ แล้วก็ ตัว Marshall รุ่นนี้ก็จะเป็นสไตล์นะครับ ก็จะมี knob นะครับ ปรับ volume เบส เสียงแหลมนะครับ ก็เป็นระบบบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ให้แบตที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ สามารถฟังได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ในที่ ความดังเสียงประมาณสัก ห้าสิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนแนวเสียง สอง ตัวนี้ เท่าที่ฟังมานะครับ มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมก็จะ ไม่บอกแล้วกันนะครับว่าแต่ละตัวจะมีลักษณะเป็นแบบไหนก็เพื่อนๆก็ลองไปฟังกันดูแล้วกันนะครับ แต่สองตัวนี้แตกต่างกันแน่นอนเลยครับ ข้อดีของ Marshall ตัวนี้ก็คือมันสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้กำลังของอายุการใช้งานแบตที่ยาวนานกว่าถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วในการเคลื่อนย้ายนะครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ ที่หนอบนี้นะครับ เราอาจจะชอบแหลมชอบเบสยังไงก็สามารถปรับได้นะครับ ส่วนตัว Klipsch รุ่นนี้นะครับก็ไม่สามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ แต่ มีข้อดีตรงที่ว่า มันสามารถตั้งและดูมีความหรูหราในตัวนะครับ วัสดุเป็นเนื้อไม้นะครับ ซึ่งวัสดุ ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ เวลาเจอลำโพงบลูทูธทั่วไป ที่พกพานะครับ ไม่เราไม่ค่อยเห็นนะครับ งานลักษณะนี้นะครับ ส่วนใหญ่มักจะเจอในงานของลำโพงตัวใหญ่นะครับ แต่ข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือตั้งโชว์สวยๆนะครับ เน้นภายในนะครับ ก็ห้ามโดนน้ำนะครับ เพราะว่าวัสดุเป็นแบบไม่ได้กันน้ำออกแบบมา เพื่อสำหรับใช้ในพื้นที่ ที่ไม่ได้ลุยน้ำนะครับ ส่วนลำโพงสองตัวนี้ก็คือเน้นในฟังในพื้นที่ที่ ไม่กว้างมากนะครับ อาจจะเป็นแค่ในห้องรับแขกหรือในห้องนอนหรืออะไรในในพื้นที่ที่ เอ่อไม่ได้กว้างมาก เพราะไม่งั้นเสียงก็จะถูกกลบนะครับ แต่ในพื้นที่ที่เอ่อประมาณสัก เอ่อ ห้าคูณห้า หกคูณห้า อะไรเงี้ย ในห้องนอนรู้สึกว่าให้คุณภาพที่ ค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะครับ เสียงในระดับที่ สี่สิบห้าสิบ ก็ถือว่าดังนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดทดสอบ เทสเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยคลิปเนี่ยครับผมจะเปิดที่ ความดังนะครับที่ประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันให้พลังเสียงที่ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับ ส่วน Marshall เนี่ยผม ตั้งที่ ความดังเสียงนี่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับ ส่วนตัวเบสและตัวแหลมเนี่ยครับ ตัวเบสเนี่ยผมตั้งอยู่ที่ประมาณ เบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็ส่วนเสียงแหลมนี่ผมก็ตั้งประมาณเบอร์เจ็ดนะครับ ส่วนความดังเสียงนี่ก็คือจะเปิดเยอะกว่านะครับ ถึง ประมาณเบอร์เจ็ดเลยนะครับ แต่ว่าเสียงก็ยังดูค่อนข้างที่จะเบากว่าตัวคลิปตัวนี้นะครับ ซึ่งเปิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองฟังกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
Let's make this Moment last forever. So tell me what you're waiting for. I'm gonna keep it frozen here forever. There's no regretting anymore. It's worth the wait, even so far away. I'm making the night mine until the day I die. No light to break when you're hanging by fate. You know what it feels like when you're dancing night. All alone, just the beat inside my soul. Take me home, where my dreams are made of gold. In the zone, where the beat is uncontrolled. I know what it feels like. Come on, make me feel alive. Feel alive, feel alive.